สวธ.เร่งขับเคลื่อนเศรษฐกิจสร้างสรรค์ผลักดันเกมไทยสู่ซอฟต์พาวเวอร์ระดับชาติ จัดงาน Thailand International Game Showcase 2025 กระทรวงวัฒนธรรมโดยกรมส่งเสริมวัฒนธรรม เปิดงานมหกรรมเกมนานาชาติ Thailand International Game Showcase 2025 อย่างเป็นทางการ ระหว่างวันที่ 23-24 สิงหาคม 2568 ณ พารากอนฮอลล์ชั้น 5 ศูนย์การค้าสยามพารากอน ภายใต้นโยบายผลักดันซอฟต์พาวเวอร์ไทย ผ่านอุตสาหกรรมเกม ซึ่งถือเป็นหนึ่งใน 14 อุตสาหกรรมหลัก ที่รัฐบาลกำหนดไว้ตามยุทธศาสตร์ชาติ ด้านเศรษฐกิจสร้างสรรค์ เพื่อสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจและยกระดับประเทศไทยสู่การเป็นศูนย์กลางเกม และดิจิทัลคอนเทนต์ระดับภูมิภาค ปัจจุบันอุตสาหกรรมเกมไทยมีแนวโน้มเติบโตอย่างต่อเนื่องค่ะ
กระทรวงวัฒนธรรมเราปัจจุบันเราทำหน้าที่2อย่างคือเรื่องของการส่งเสริมวัฒนธรรมศิลปวัฒนธรรมเดิมแต่ส่วนที่2คือเปลี่ยนบทบาทมาทำเรื่องของการส่งเสริมเศรษฐกิจ ซึ่งในส่วนนี้นะครับได้รับมอบนโยบายจากรัฐบาลให้มาทำเรื่องของอุตสาหกรรมซอฟต์พาวเวอร์นะครับซึ่งเกมก็เป็นหนึ่งในอุตสาหกรรมที่จะต้องดำเนินการส่งเสริมด้วยครับ ก็เป็นที่มาของการส่งเสริมเกมนะครับซึ่งก็มีการส่งเสริมอย่างหลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการส่งเสริมการผลิตการพัฒนาบุคลากร การส่งเสริมเรื่องของเวทีพื้นที่ที่ทำเรื่องของการเผยแพร่การค้าขายการเปลี่ยนการ และสุดท้ายคือทำให้เกิดการเรียนรู้และก็สร้างบุคลากรในอุตสาหกรรมเกมครับ จริงๆเกมเนี่ยถ้าพูดอย่างง่ายๆนะครับเป็นสื่อที่คนรุ่นใหม่เข้าถึงได้ง่าย น้องๆก็จะรู้จักเกมจริงๆเรารู้จักเกมตั้งแต่เด็กๆแล้วที่เป็นเกมง่ายๆจนปัจจุบันก็จะเป็นลักษณะของเกมออนไลน์หรือเกมอื่นๆที่คนได้รับความนิยมเรามองว่าถ้าเกิดว่าเราใช้สื่อที่น้องๆคุ้นเคยจะบุคคลรุ่นใหม่อยู่แล้วนะครับแล้วก็ส่งเสริมเรื่องของอัตลักษณ์ความเป็นไทยภูมิปัญญาต่างๆแทรกซึมเข้าไปในเกมก็จะทำให้การเข้าถึงศิลปวัฒนธรรมและการเข้าถึงอุตสาหกรรมสร้างสรรค์มีความเป็นไปได้ง่ายขึ้นแล้วก็สนใจได้มากขึ้นถ้าเกิดน้องๆเขาเริ่มตั้งแต่เด็กๆนะครับมีความสนใจเรื่องนี้เชื่อว่าอนาคตข้างหน้านะครับอุตสาหกรรมเกมของไทยก็จะมีความเติบโตมากขึ้นครับถ้าณปัจจุบันนะครับอุตสาหกรรมเกมเองก็เรามีผู้ประกอบการไทยก็ยังไม่เยอะมากนักส่วนใหญ่เป็นการบริโภคและนำเข้าอุตสาหกรรมที่เป็นเกมจากต่างชาติแต่เป้าหมายของเราคือเราจะทำให้อุตสาหกรรมของเรานะครับ พัฒนาทัดเทียมระดับมืออาชีพของต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นของเอเชียหรือของต่างตะวันตกเองนั่นคือส่วนแรกส่วนที่2คือบุคลากรสร้างสรรค์ของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นน้องๆผู้พัฒนาเกมหรือบุคลากรในอุตสาหกรรมสร้างสรรค์สามารถที่จะใช้เกมเป็นเครื่องมือในการทำงาน เรียกว่าส่งเสริมศิลปะวัฒนธรรมด้วย อีกส่วนหนึ่งก็คือทำให้การส่งเสริมเศรษฐกิจ และสำคัญคือเปลี่ยนทัศนคติเดิมที่คนก็มีความรู้สึกว่าเกมเนี่ยเป็นเรื่องที่มันเป็น ลักษณะทัศนคติเชิงลบต่อเกม แต่ปัจจุบันคนมองว่าเกมเป็นเครื่องมือในการทำงานได้อย่างเป็นอย่างดี ฉะนั้นในส่วนนี้ผมเชื่อว่าถ้าเกิดเกมไทยมีการพัฒนา และอุตสาหกรรมเกมของเรามีความเติบโตมากขึ้น คนในอุตสาหกรรมก็จะมีความสนใจมากขึ้น มีความเข้มแข็งขึ้น สุดท้ายคือเกมจะกลายเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของไทยได้จริงๆครับ แน่นอนครับ เป็นรูปธรรมด้วย แล้วก็อุตสาหกรรมนี้ก็จะมีไม่ใช่เฉพาะของไทยอย่างเดียว ก็จะเป็นลักษณะ อนาคตข้างหน้าผมเชื่อว่าจะมีการเกมไทยที่เป็น IP ของไทยมีความเข้มแข็งขึ้น อีกส่วนหนึ่งคือเป็นเรื่องของการร่วมลงทุนระหว่างของประเทศไทยกับประเทศอื่นๆด้วยครับ เพราะว่าคอนเทนต์ไทยนั้นหลายประเทศให้ความสนใจมาก อยากจะเอาคอนเทนต์ไทยไปอยู่ในการพัฒนาเกมด้วยครับ งานจัดงานแบบนี้ก็ทำให้อันแรกคือให้เห็นว่าอุตสาหกรรมของเกม ไม่ว่าจะเป็นของไทยหรือของต่างชาติพัฒนาไปอย่างไร ส่วนที่ 2 คือเป็นการเปิดโอกาสให้ผู้พัฒนาเกมไทยได้มาโชว์เกมและศักยภาพของการดำเนินงาน อีกส่วนหนึ่งนะครับ เราจำเป็นต้องร่วมมือกับสถาบันการศึกษา ที่พัฒนาเรื่องอุตสาหกรรมเกมให้ความเข้มแข็งขึ้น และก็น่าจะมีการแลกเปลี่ยนเทคโนโลยีอุตสาหกรรมต่างๆ กับทางต่างประเทศ เพราะว่าเราจำเป็นต้องทำงานคู่ขนานกันไป เพื่อให้มีความเข้มแข็งขึ้น ถ้าคนสร้างเกมมีความแข็งแรง อุตสาหกรรมเกม มีความมั่นคง แล้วก็สามารถที่จะแข่งขันได้ในต่างชาติ ผมเชื่อว่านั่นแหละคือเป้าหมายที่จะเกิดขึ้นจริงครับ
ก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะคะมา ชมงาน ซึ่งเราจัดงานครั้งนี้เป็นปีที่2แล้วนะคะ แล้วก็มีการขยับขยายพื้นที่เพิ่มเติมมากขึ้นนะคะ แล้วก็มีผู้เข้าสนใจร่วมเข้าชมงานหมายถึงว่าผู้เข้าจัดงานเนี่ยมีจำนวนมากขึ้น มีกิจกรรมที่น่าสนใจมากมาย ขอเชิญชวนมาร่วมกิจกรรมงานเทศกาล มหกรรมเกมนานาชาติครั้งที่2ที่จัดที่ชั้น 5 ของสยามพารากอนนะคะ ที่พารากอนฮอลล์ค่ะ แล้วก็จะมาพบกับความหลากหลายในเรื่องของทั้งบอร์ดเกมนะคะในเรื่องของเกมใหม่ๆทั้งจากของต่างประเทศและในประเทศ แล้วก็กิจกรรมการบันเทิง แล้วก็ในส่วนของจะได้พบกับทางมหาวิทยาลัยแนะนำเรื่องอาชีพแนะแนวเรื่องอาชีพที่เรื่องที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมเกมค่ะ แล้วก็ได้มาทดลองในส่วนของเกมใหม่ๆทั้งของไทยแล้วก็ต่างประเทศค่ะ แล้วก็สัมมนาแนวความรู้องค์ความรู้ต่างๆในเรื่องของอุตสาหกรรมเกมนะคะค่ะมีทั้งองค์ความรู้แล้วก็ความบันเทิงพบได้ในงานนี้ค่ะค่ะ
10 โมงถึง 3 ทุ่มนะครับเสาร์อาทิตย์นี้เท่านั้นนะครับ
10 โมงถึง 3
อย่าลืมนะครับ ถ้าท่านไม่มาท่านจะพลาดโอกาสปีหน้าถึงจะมาอีกครั้งหนึ่งครับขอบคุณครับ